เธอคุยดิ
ถ้าฉันคุยอะไรไม่ยังไม่จบนะฉันจะบอก
เธอคุยว่าไง อย่าหมดว่ะ
ว่าฉันจะต้องขายของนะหยุดนะ หยุดถ้าไม่หยุดฉัน จะ
หยุดคือสมหยุด
บินขึ้นไปแล้วก็
จะบินขึ้นไป
ฉันบอกให้หยุด
เราน่าจะ
สมหยุด
ต้องหยุด
<laughs>
ส้มหยุดเดี๋ยวนี้นะจ๊ะ
เอาไป น่ะน่ะเห็นไหมพี่เจน
เนี่ยพี่เจน
เป็นอย่างเงี้ยเปิดไอ้นี่มาปุ๊บก็เป็นอย่างเงี้ย
เจนไปคุยเจรจาเลยปะ เจรจากับลูกซิลูกต้องการอะไร อยากได้อะไรหาให้เขา เขาจะได้หยุด
อ๋อ คนจะหยุดแล้ว
พี่เจนเหรอ
ทำไม
ไม่เป็นตัวตุกแม่อะไรไม่มี
อ๋อ
ไม่ได้ไปนะ
เขา
ครอบครัวไม่ได้ไป
จะจะออกบ้าน
ไม่ได้ไปหรอก
จะออกบ้าน
หืมเกินไปปะ
เออฉันก็งงเหมือนกันว่าทำไมออก แบบ เอวสูงวันเลย สามสี่ตัวเอวสูง
อืม เกินไปปะ
เอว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 
อืม
อืม
หรือเขาอยากให้พี่เจนไปเป็น
H and
เขาทำ
H
แบบสวยมากด้วย
H and H and สองตัว
อันนี้คือสวย
อ่ะลูกค้ามาหรือยังก่อนยังไม่มาเลยมาคนเดียว
เฮ้ย ไม่ใช่เอลมุกนะ ไซส์ฉันนี่ยี่สิบสี่
อืม อืม
แขนรอบแขน
ขอดูสีขาวหน่อยดิ สวยจัง อืม สวยมากล็อตใหม่ลงเมื่อเช้านะจ๊ะ
มีขามายัง
หนึ่งคน
มาเร็ว
ไม่ค้างอยู่ที่หนึ่งคนนานแล้วเนี่ยไม่ไปไหน ไม่รู้ว่ายังไงขึ้นได้ไหม เออ นี่แต่สวยๆทั้งนั้นเลยอ่ะทีนี้ แป๊บนึงแล้วกัน ไหนยังไม่ขึ้น เอาสามคนแล้ว ห้าคนแล้วอ่ะมาแล้ว มาจ้ะ ป้าไปไหนหนอ
ฉันยื่นไม่ถึงแล้วอ่ะทำไมเธอไม่เก็บ
ป้าอยู่ไหน
ฉันก็รู้อยู่ฉันก้มยาก
ทำไม
ป้าอยู่ไหนอะ
อยู่ตรงนี้แหละเธอ
ลุงจ๋าป้าอยู่ไหนจ๊ะลุง
อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
ลุงเจน ลงใหม่ นี่เนี่ย เอช แอน โอ้โหเนี่ยว้ายสวยสวยทั้งนั้นเลยเนาะ
ใครไม่รับ ใช่มี
สูงเนาะ เต็มเลย อ่ะใคร กางเกงยีนขายาวหญิงป้ายกระทิงชมพูจ้าลูกค้า นี่สวยอะล็อตใหม่ลงเมื่อเช้าอย่างสวยเลยครับ สวยสวยเลยครับ รวมทรงรวมแฟชั่น รวมทุกไซส์ ดูตัวนี้เป็นงานเอวสูงลูกค้า ตัวแรกเป็นงานเอวสูง ขากระบอก
อุ๊ยเหมือนของเธอเลยอ่ะ
เนี่ย เออ เอวสูง สวยมาก ราคาเดิมเลย สามพัน บาทประมาณ หนึ่งร้อย ตัว ตกตัวละ สามสิบ ตัวนี้เป็นขาเดฟ เป็นรวมทรงบอกแล้วนี่ เอช แอน พี่เจนบอก บอกแชร์ส่งลงในกลุ่มให้หน่อย
ส่งอะไรอ่ะ
ส่งไลค์อ่ะ มีคนเลย คนไม่ขึ้นเลยเนี่ย สองคนเนี่ย พี่ดู พี่ไม่เบาพัดลมให้หน่อย
อะไร
ดูค่ะ เดฟตัวนี้สวยมาก เดฟสวยมาก สีเข้มๆเลย พี่ดูใหม่ๆเลยนะ สามพัน ใครไม่เอา พลาด ใครรับรีวิวพิมพ์รับรีวิว สามพัน ส่งฟรีรีวิว ลูกใหม่ไม่รวมส่งนี่ เอช แอน เอ๋ สวยมาก ขาเดฟตัวนี้สีฟอก มีสีดำด้วยลูกค้า แล้วคือสีดำตัวนี้เป็นอย่างเงี้ย เอวสูงแล้วปลายขาม้าอย่างสวยครับผม เอวสูงปลายขาม้ามันจะเป็นรวมทรงอย่างที่หนูบอกนะ มีขาเดฟขาม้าขากระบอกนะคะ เนี่ยเห็นไหม ใหม่ๆเลย ไม่ได้ยิน ก็ไมค์ก็เปิดอยู่นะ
ไม่ใช่ เธอต้องดึงแล้วเสียบใหม่ทุกครั้งเวลาขึ้นไลฟ์ใหม่ โอเค เออแล้วก็เสียบใหม่
พูดไปต้องโอ้พูดจนเจ็บคอก็ไม่มีเสียง
ฮัลโหล
โอ้สูง
เมื่อกี้แบบ
โอ้
ไอ้นี่
โชว์ไปเป็นสิบตัวแล้วไม่มีเสียง
เอสเอ็ม อาร์ พี่
โอ้ได้สูง
<laughs> พี่เจนไม่ไหวแล้ว
เอวสูงตัวนี้สีสวยมาก
ใช่
เอวสูงขาก็บอกใหญ่อย่างสวยเลยครับ
ได้ยินยังคะพี่
ไม่มีเสียงใช่ไหมลูกค้าเพิ่งบอกมา <laughs> ขอบคุณค่ะ มันไม่ขึ้นอ่ะพี่ไลฟ์มันไม่ขึ้นไม่มีคนเห็นไลฟ์หนูเนี่ย
ทดสอบโอเค
โหแล้วนะ
มาแล้วเสียงร้องได้ยินไหม
เนี่ยดูตัวนี้สีเข้มมาก เข้มๆเลยแม่จ้ากี่บาท สามพัน คุณพี่ สามพัน พี่ได้ประมาณหนึ่งร้อยตัวเลยนะ เอาไหม ถ้าเอาพิมพ์คำว่ารับรีวิวนะ ได้ทุกตัวเลยเนี่ย ส่งฟรีให้ด้วยเฉพาะกระสอบรีวิวกระสอบใหม่ไม่รวมค่าส่งนะ
รีวิว อุ้ยสีเป็นมุกพี่เจนสวยมากเลยอ่ะเลย
ไซส์ไม่ได้ไซส์โอเวอร์ ไม่ได้ไซส์ใหญ่ รวมไซส์เป็นของผู้หญิง สาวๆค่ะ
แบรนด์นี้มาตัวที่สองแล้วอะ
สาวๆอืมเนี่ยพี่ เอวสูงขากระบอกใหญ่ที่แบบถูกต้อง เนี่ยมันเป็นรวมทรงนะ รวมทรงค่ะ คละไซส์ด้วย ไซส์กำลังดีเลยโหสีเข้มมากตัวนี้ผ้านิ่ม ตัวนี้ผ้านิ่มแล้วสีเข้มๆเลยเห็นไหม ตกตัวละสามสิบบาทพี่ พี่เอาไปรีดขายนะ ตัวละแปดสิบตัวละร้อยนะ ตัวสวยๆอ่ะ ตัวไม่สวยขายสี่สิบห้าสิบก็กำไรเหมือนเดิม เพราะว่าต้นทุนสามสิบบาทเท่านั้นนะ ลงใหม่เมื่อเช้านะคะ พี่ดูสีดำดำสนิท ลงเมื่อเช้าเพิ่งลง โอ้ เอช แอนด์ เอ็ม เพิ่งลงเมื่อเช้านี้เอง ใครที่รอ รอ กระสอบรีวิวเอาเลย ไม่ได้รีวิวนานแล้วนะเนี่ย เนาะโอ้รีวิวล่าสุดเมื่อไหร่อ่ะ
ลูกค้าก็
โอ๊ย <laughs> อุ๊ย นานเนาะ <laughs> จำไม่ได้ละ เห็นไหม นานๆจะรีวิวสักทีหนึ่งใครรับรีวิวเอาเลยหูย ตัวนี้เข้มแล้วก็ใหม่มากเป็นงานป้ายหนังพี่ดู ตัวใหม่ๆตัวเข้มๆพี่ ขายเลย นี่ เห็นไหม สีดำก็มีนะจ๊ะสีฟอก ผ้าสะอาดนะงานรุ่นนี้ขายง่ายขายดีขายได้ทั้งปีนะคะ ขายได้ตลอดเลย งานลงตลอดลูกค้างานเข้าใหม่ตลอดอู้ Topshop เธอ งาน Topshop งานห้าง แพงนะนี่ขาเดฟมีทั้งเดฟมีทั้งกระบอกอย่างที่แจ้งเลยนะจ๊ะ หนึ่งกระสอบรับไปคุ้มๆกันไปเลย คุ้มๆไปเลยจ้ะ ใครรับกระสอบรีวิวพิมพ์คำว่ารับรีวิวได้ทุกตัวดูสิพี่สีเข้มๆเลยตัวนี้ นี่บางตัวยังมีป้ายติดอยู่เลยนะคะ
พี่เจนไปเจรจาเขาหน่อย
เจรจาได้
ไปเจรจากับ
เออ
เนี่ยค่ะขาเดฟ
ลูกประธานบริษัท
ขากระบอกก็มีเห็นไหมพี่หนูบอกแล้วว่ามันรวมทรง
ของระวัง
กี่ตัวประมาณหนึ่งร้อยคุณพี่ ประมาณหนึ่งร้อยบางลูกหนูไปถึงหนึ่งร้อยห้าตัวแล้วแต่ลูกแต่ว่าหนูอ่าแจ้งไว้ที่หนึ่งร้อยเลยบวกลบนิดเดียวเนี่ยขาเดฟสีขาวสวยมากตัวนี้ คุณหนูผู้ดีมาก รับได้นะ เนี่ยขาเดฟตัวนี้เป็นของน้อง น้องคนนี้ งานสะอาดนะ รีดนิดเดียวขายได้เลยคุณพี่ เนี่ย เกงยีนหญิงขายาวนะจ๊ะโหตัวนี้มีงานรีดเพชรด้วยอุ้ยเธอเอวสูงขาปลายขาม้าอีกแล้ว มีงานเพชร ตุ้งติ้งตรงนี้ สวยอ่ะ ดำสนิทนะ เวลาเพี้ยนสีดำอะพี่เวลาเข้าใกล้กล้องมันเฟด นี่เห็นไหม หูย ขาเดฟตัวนี้ ดูสีก่อนขาเดฟสีสวยมากแล้วดู นี่ เห็นไหม ไปเลย โอ้มาอีกแล้ว เอช แอนด์ เอ็ม สามพันนะจ๊ะ
อืม
ขาปลายขาม้าอีกแล้ว
อันนี้ก็แพงนี่ ในห้างเหมือนกัน
เออสวยอ่ะ
สวยทรงมัม
ทรง
มัมมี่
ทรงมัม ตัวนี้ทรงมัมบอกเลยว่าเป็นรวมทรงนะคะ เห็นไหม
ก็มี มามัมมี่ <laughs>
เออเออ
นี่ขาเดฟ เออเนี่ยอะไรเป็นไรไม่รู้วันนี้ทั้งวันเลยอะ
อะไร
อุ๊ย สีเทาฟอก
รถถังน่าจะนั่งแบบ
สีเทาฟอกค่ะ ขาแบบขาทรง อ๋อ ยีนชาย ยีนชายมีเป็นเอ่อแบรนด์ล้วน ห้าพันห้าร้อย บาทจ้า ยีนชาย
ถามว่าพี่ใจของเรา
โอ้โห พี่ดูตัวนี้เข้มมาก สีเข้มเข้มใหม่ๆไปเลยตัวนี้
มันไม่เอาพัดลมเลยบอกว่าพี่เมฆเอาพัดลมหน่อยแม่หันไปตรงนู้นเลยอะ
เดฟค่ะ เทาฟอก ดำฟอก อุ๊ย เข้มๆเลยพี่อาดู ให้ดูทั้งลูกอะ คิดดูแล้วกัน ใครคิดว่า จะรับนะ อย่าคิดนานหนู เอช แอนด์ เอ็ม อีกแล้ว
ของพี่เอง
เพราะว่ามัน
เปล่าพัดลม
ไม่เคยเหลือเลยนะ กระสอบรีวิวไปตลอดนะ
ไม่แบบ
กระสอบใหม่ก็มีเยอะค่ะ เพิ่งลงวันนี้
ถ้าฉันรีวิวอยู่ <laughs> ปึ้งไปอย่างเงี้ย
เป็นไร
ไม่เป็นไรหรอก
พี่เมฆเขาแข็งแรงอุ้มได้อยู่
<laughs> เหรอ
สีเทาค่ะตัวนี้เทา
จ้ะ
ไซส์กำลังดีนะโหหมดแรงแล้วจ้ะ
ดูเรื่อง
กี่โมงแล้วอ่ะ สั่งกันเข้ามาได้เลยนะ ลงใหม่แล้วนะลูกค้านะ อู้ อันนี้คือ ซา ซาร่า ซาร่า ซาร่า
ศาลา
<laughs> ซาร่า
ศาลาไปเลยศาลา
โอ้ สวยๆจ้ะ เห็นไหมล่ะ พัดลมมาก็เป็นขาเดฟ มีทั้งเดฟนะคะมีทั้งกระบอกนะ
อุ้ยอันนี้ยีนหนัง
ใครรับรีบรับเลยครับผม ได้เยอะจัง บอกแล้วว่าน่าประมาณหนึ่งร้อยตัวเลยแหละเห็นไหม ทรงสวยนะ รีดแล้วสวยเลยลูกค้า ไปรีดหน่อย โอ้โห สีนี้สวยอะเธอ มินิมอล มินิมอล เนี่ย เข้มๆเลยตัวนี้ อุ้ยเห็นปะ ตัวละสามสิบบาทคุณพี่ เอาอะไรมาไม่คุ้มก่อน สามสิบบาท ใครจะรับแจ้งมานะ โห เห็นไหม สวยๆเลย สภาพดีนะลูกค้านะ สวยสภาพดีจ้ะ แล้วก็ขายง่ายด้วยนะ ยีนขายง่ายนะจ๊ะ โอ้โห นี่ดูดิ เห็นไหม ให้ดูสีได้เลย สีไม่ได้แบบ โอ้โห เก่ากึกไม่ใช่นะ <laughs> ราคาสามพันนี่คือพี่ดูสภาพก่อนเนี่ย พี่ดูสีดิ
พี่เจ
เกง ใหม่กว่ากางเกงหนูอีก เกงหนูใส่มายังไม่ใหม่ขนาดนี้ดูดิ
แต่งขาด
เดี๋ยววันนี้
แต่งขาด
ใหม่กว่าของหนูอีก อืมใครจะรับรีบรับ พี่แม่ไม่เอาตัวนั้นไปอ่ะ เออ
เฮ้ยตัวนี้เก๋อ่ะ
เออ นั่นแหละ สวยๆอ่ะ วาง เออ เขาวาง เขาแยกไว้อยู่นะ แต่เขาไม่เอาไป H and
อ๋อเขาชอบขาเดฟ
อ๋อ หุย
ผมไม่รู้แต่อันนี้สวยมากเท่มากเลยอืม
อันนี้เก๋เนาะเออ โห อันนี้แฟชั่นเก๋ๆค่ะ มีเชือกผูกเอว สวยมาก สีเขียวทหาร
เฮ้ยเธอใส่ดิ
อ่ะ อันนี้ไป
เธอใส่ดิเธอเขาอยู่ป่า
เสื้อ เสื้อก็เขียว กางเกงก็เขียว
เธออยู่ในป่าแล้วเนี่ย
เนี่ยดู สีเข้ม ใครรับได้ทุกตัวนะ โอ้โห ลูกค้านี่ สีสวยๆโอ้โหใหม่มือหนึ่ง
กางเกงยีนกิตเตอร์ กางเกงยีนกิตเตอร์
ใหม่มือหนึ่งป้ายห้อย สวยมากแม่ โอ้ยไม่หมดอีกเหรอเนี่ย
เอา เอา
เอ้า
เอามาเลยเพราะพี่ฮุกผ่านไปแล้วพี่ฮุกตกใจเอามาเลยสูงสูง
โห ทำไมเยอะจัง ใช่ ทำไมเยอะอ่ะ ลูกค้า ลงทุนสามพันเป็นเจ้าของกิจการปะ เปิดร้านขายกางเกงยีนได้เลย
เฮ้ยเห็นปะอุ้ยตัวนี้สวยมากคุณลูกค้า
ใครมีความฝันจะเป็นเจ้าของกิจการร้านขายกางเกงยีน เอาเงินมา สามพันบาท เอช แอนด์ เอ็ม
สวยอะตรงเนี้ย
ที่จะได้กลายเป็นเจ้าของกิจการ
ทันที
ใช่
ดั่งฝันดั่งฝันพี่
เออ ดังฝันฉันใด โอ้ยสีเขียว วันพระป่ะวันนี้
พี่เจนวันนี้วันพระปะ
ใช่ปะวันนี้วันพระไหม
เจออยู่ตรงเนี้ย ออกมายังไงก่อน
สวย
พี่ห้อยพระอยู่นะ
ยังเอานี้วันพระปะ อุ้ย เอช แอนด์ เอ็ม เอช แอนด์ เอ็ม เป็นสิบ เอาเอาแทนสีสีนี้ก่อน เลยเนี่ยเนี่ย ดำดำเนี่ย เออเออเออ เอาแทนนั่นหน่อยสีมันออกสวยดิ ใครรับแจ้งมาละกันลูกค้าเดี๋ยวโชว์ให้ดูทั้งลูกเลย
เอาเป็นไร
เนี่ยเห็นไหม สีเข้มๆก็มีพี่ดู เนี่ย
ดีพีสดนี่พร้อมพร้อมมาเลยนะพี่
สามพัน สามพันดูสามพันเข้มๆเนี่ย คัดคัดเอาสักห้าสิบตัวนะ
อือหือเธอ
ตัวละ ร้อยได้ห้าพันละ
ห้าพันละ
อีกห้าสิบตัวขายตัวเท่าไหร่ก็ได้ละ
ขายหัวก็เลยพี่
อืม
เนี่ยดูดิ
ยี่สิบบาทยังได้เลย เอช แอนด์ เอ็ม
อืม
เนี่ยอีกแล้วพี่เป็นสิบตัวเลยนะ H and N M โอ้มืดจริงอะ สีดำครับ สีดำเฮ้ยนี่ไงไอตัวเนี้ย นี่ก็สวย หนึ่งห้าเจ็ดแบรนด์หนึ่งห้าเจ็ด สีดำ ผ้าดีนะลูกค้าเนี่ยให้ดูได้ทั้งลูกเลย เนี่ยสีเข้มๆมาไปคัดไปแยกเอานะเนี่ย เอช แอนด์ เอ็ม อีกแล้วพี่เอ้ย เป็นสิบบอกแล้ว เกินสิบอีก โอ้โห เนี่ย สวยๆลงใหม่นะคะปกติก็คือลงตลอดรุ่นนี้ขายดี อันนี้ก็คือเพิ่งจะลงเมื่อเช้า กางเกงยีนขายาวผู้หญิง แฟชั่นป้ายกระทิงชมพูนะคะ สามพัน บาทประมาณหนึ่งร้อยตัวรวมไซส์รวมทรงคะแฟชั่นมาเลยนะคะสนใจแคปเลย